ตามใจเด้อเด้อลา อ้ายสิบ่ปรึกษา งานดองเจ้ากับโต พี่ ยังจำได้เมื่อ2 ปี พ้อกันที่ฮอลแลนด์นั้น เที่ยวออดอ้อนบ่เสื่อมคลาย ก่อนกลับไทยบ้านเกิดอ้าย สิมาใหม่อีกบ่ดน บัดนี้เจ้าบ่สน บ่สิโตนคนฮักแท้ เจ้าไปแล้วเขาคนนั้น ยังบ่ทันฮู้เรื่องเอย โอ้ย อ้ายแฮงเครียดแท้เว้ย ตอนที่เจ้าดุด่าอ้าย แล้วแต่เจ้า อ้ายสิไป ในตอนนี้ โอ้ ย บ่ฮู้ วนแน่ แค่ถามตัวเธอนิดเดียว แต่เธอเกรี้ยวกราดเหมือนพี่ไม่ใช่แฟน เราเจอกันที่ไหน จำได้ไหมน้องแม่เนื้อแน่น คบกันครั้งอยู่ต่างแดน ไปฮอลแลนด์ก่อนจะกลับเมืองไทย วางแผนพิธีงานแต่ง บอกหน่อยแก้มแดงจะตกลงหรือไม่ เรื่องเงินพี่จัดการเอง จะเล็งหาของที่ถูกใจ แต่เธอเหมือนสั่งบักอ้าย ไปให้ไกลๆ บ่ปรึกษานำเจ้า คำเจ้าเว้ามันกะขินหูแฮง แถมแทงใจอีกนำ มาตอกย้ำเฮ็ดหยังน้อ ขอคำตอบจากเธอก็บ่ได้ อ้ายผิดหยังน้ออุ่น หรือแม่คุณติว่าอ้ายต่ำต้อยบ่คอยให้ความหวัง นอนฝันค้างจนกินข้าวบ่เป็น เจ้าบ่เห็นค่าดองที่สิจัดในปีหน้า ฟ้าผ่าแล้งแทบเบิดแฮงแล้ว เฮาสิเอายาชนิดใดมารักษาความหมองเศร้า ไม่เอาคำตอบจากเธอ จนพี่ซึมเซ่อละเมอหาค่าดอง พี่เป็นคนผิดเอง รู้ว่าเก่งแต่ไม่เคยสมปอง แก้มนางที่อ้ายเคยหอม ซ้อมดูหน้าสิบ่ให้แตะเลย จะไม่ปรึกษาเธอแล้ว ไม่มีวี่แววที่มีสุขเหมือนเคย ไผน้อที่จีบบนงด อนาคตจะดีเสบย บัดนี้หมดหวังไปเลย เหมือนไม่เคยจะดูใจพี่ชาย ยังทนได้ ทนได้มันบ่ตายดอกนาง ไปซะเด้อเอวบาง เรื่องสตังค์สิคืนโลด หมดหวังแล้ว แนวเธอบ่ฟังพี่บอกมาติน้องหล่า อย่ารอช้าได้ไหม ตังกะให้อย่าใช้หลายจนเบิด คันเกิดเงินบ่มี กะคงตายแน่นอนเจ้า